หมอลำหมู่ใกล้เข้าสู่ช่วงปลายฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ เช่นเดียวกับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเองก็เริ่มที่จะไล่ทำสัญญาว่าจ้างวงหมอลำที่ตนเองชื่นชอบแล้วในฤดูกาลถัดไป แต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้จะมีสักกี่วงที่ถูกจับจองกันข้ามปี ยกตัวอย่างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่หรือที่เขาเรียกว่าความศรัทธาที่มีต่อองค์กรและความเชื่อมั่นที่มีต่อศิลปิน
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านกันแล้วกันครับ แน่นอนว่าผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์มาแล้ว และก็กำลังจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็เป็นสัญญาณที่ใกล้เข้าสู่การปิดฤดูกาลหรือว่าช่วงโค้งสุดท้ายของวงหมอลำหมู่ที่จะได้พบเจอพบเห็นกันในชุดการแสดงปีฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้วล่ะครับ เรียกได้ว่าก็จะเข้าสู่ช่วงต้นฤดูฝนกันแล้ว วงหมอลำก็ค่อยๆทยอยที่จะไปทำการแสดงตามที่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานได้ว่าจ้างไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ในขณะเดียวกันเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็อยู่ระหว่างการทำสัญญาว่าจ้างที่จะจ้างวงหมอลำในปีถัดไปเพื่อที่จะทำการแสดงไปเดินทางไปทำการแสดงณเวลาณนัดจุดนัดหมายที่ได้ว่าจ้างกันไว้นะครับ เช่นเดียวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิ่งที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้ นั่นก็คือความปัง ความดังต่อเนื่อง กระแสยังแรงต่อเนื่องของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานี่แหละครับ ที่เป็นตัวจุดกระแสของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้มีชื่อเสียงอยู่ณปัจจุบันนี้ ล่าสุดครับแอดมินของ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าทีมงานหลังบ้านรวมไปถึงเจ๊แป๋วนั่นแหละครับ ที่ได้มีการโพสต์คิวงานไว้ล่าสุดนั่นก็คือวันเดียวจำนวน สิบเอ็ด งานรวดเลย โดยเฉพาะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยวันเดียวเนี่ยมีเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนี่ยโทรมาจ้างจับจองไปจนถึงปี เจ็ดสิบ ปี หกเก้า ปี หกแปด เนี่ยกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว เรียกได้ว่าวันเดียวเนี่ยโทรมาจ้าง ห้า งานรวดนี่ก็คือความปังความดังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือไม่ ที่ยังคงครองใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ยังคงดึงกระแสของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาไว้ ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังหมอลำในนามหมอลำเพลินที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งในประเทศไทย แน่นอนว่าชั้นเชิงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มีมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีมาอย่างยาวนานแล้ว นานนับกว่า สี่สิบ ปีแล้วแหละ แต่ เรียกได้ว่าชื่อเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในระยะเวลา สอง ปีนี้ ก็ยิ่งนำพาบุญพาวาสนาส่งให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยังคงมีเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนี่ยไว้ใจแล้วก็เรียกได้ว่าเชื่อมั่นต่อองค์กร เชื่อมั่นต่อตัวศิลปิน ว่าจะจ้างปีนี้ยังไงก็ได้เจอแน่นอนกับวงสาวน้อย แล้วก็ยังไงเจอยังไงก็ได้เจอแน่นอนกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แม้ว่าจะจ้างไปจนถึงปี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ้าภาพก็ยังคงเชื่อมั่นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยในปีนั้นน่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงเดินทางไปทำการแสดงให้กับเจ้าภาพอย่างแน่นอน นี่ก็คือเป็นการเรียกความเชื่อมั่น แล้วก็ความศรัทธาต่อองค์กร ความศรัทธาต่อตัวศิลปิน และความเชื่อมั่นว่าองค์กรเนี่ยจะนำพาสิ่งดีๆ จะจัดโชว์แบบอลังการ จะทำฉากแบบอลังการไปให้ ทำการแสดงณช่วงเวลานั้นที่ได้จ้างไว้อย่างแน่นอน ซึ่งหนึ่งเลยแล้วกันครับ มันก็เกิดจากความเชื่อมั่นนั่นแหละครับ เพราะว่าวงหมอลำหมู่วงหนึ่งเนี่ยกว่าจะจ้างกว่าจะล็อกคิวกันได้ รวมไปถึงค่าจ้างก็ประมาณ สามแสน สี่แสน ซึ่งก็ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยสำหรับภาวะเศรษฐกิจที่ ค่อนข้างที่จะฝืดเคือง ค่อนข้างที่จะไม่ฟื้นตัว แล้วก็กำลังซื้อของประชาชนก็หดหายไปตามภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันมีปัจจัยเสี่ยงทั้งภายในและภายนอก รวมไปถึงการเจรจาทางภาษีที่ทางรัฐบาลก็กำลังดำเนินการอยู่ รวมไปถึงกำลังซื้อของผู้บริโภค ล่าสุดไข่ก็แพงอะไรก็แพงขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ แต่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่จ้างวงหมอลำเนี่ยก็ถือว่าต้องมีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่ง แล้วก็ต้องมีความศรัทธาต่อองค์กรต่อตัวศิลปินในระดับหนึ่ง นี่ก็คืออีกหนึ่งความการันตีว่าทำไมวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงมีการมีงาน มีการจ้างงานจนถึงปี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ไป มันก็คือกระแส มันก็คือความดัง ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ มันก็คือของความดังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กระแสของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกนั่นแหละครับ ที่ยังคงครองใจเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพการปิดวิกเกล้อมสังกะสีเก็บบัตร หรือว่าการจ้างไปให้ชมฟรี หรือการจ้างเพื่อที่จะไปทำการแสดงเป็นการส่วนตัว การจ้างเจ้าภาพส่วนตัวนู่นนี่นั่น ก็มีหลายๆรูปแบบที่เดินทางเข้ามาจ้าง และส่วนใหญ่ก็การันตีแบบนี้นะครับว่าต้องการที่จะดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จ้างเพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ส่วนใหญ่เลยปฏิเสธไม่ได้ก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ ในเรื่องของการที่จะดึงกระแสของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ณ ปัจจุบันและหลังจากนี้ต่อไปเรื่อยๆ หากเปรียบเทียบกันในเรื่องของการสร้างหนังคายอ้อก็เช่นกันนั่นแหละครับยังไม่เห็นแม้ทีเซอร์ ยังไม่เห็นแค่ ยังไม่เห็นบทบาท ยังไม่เห็นตัวนักแสดง แต่เจ้าภาพรวมไปถึง เอฟ ซี ที่มีความศรัทธาต่อบอสโจ มีความศรัทธาต่อองค์กรสาวน้อย มีความศรัทธาต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็เรียกได้ว่าใครมีกำลังทรัพย์ก็เหมารอบกันไปแล้ว ล่าสุดเห็นบอสโจอัปเดตก็น่าจะเกือบเกือบเจ็ดสิบรอบเข้าไปแล้ว ตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยรอบ ก่อนที่หนังจะเข้าทำการแสดงในโรงภาพยนตร์ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เรียกได้ว่านี่ก็คืออีกหนึ่งความปังของ กระแสของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกระแสของวงหมอลำวงการหมอลำความรักความศรัทธาที่ เอฟ ซี มีให้กับองค์กรมีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อีกหนึ่งตัวอย่างที่สามารถหยิบยกมา เปรียบเทียบกันได้ว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนี่ยสามารถจ้างสามารถตัดสินใจจ้างจ่ายก่อนก่อนที่จะไปแสดงเว้นว่างไปถึงปีถึงสองปีก่อนที่จะได้พบกับฉากใหม่ศิลปินเราไม่รู้ว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดในองค์กรมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งที่เจ้าภาพน่าจะการันตีน่าจะมีความเชื่อมั่นได้นั่นก็คือองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึงศิลปินตัวชูวงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ยังคงอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองเช่นเดียวกับหนังคายอ้อแน่นอนว่าบอสโจยมนินทร์ก็ได้มีการเปิดตัวนักแสดงนู่นนี่นั่นแฟนคลับก็ต่างมีความคาดหวังว่าจะได้รับชมแล้วก็ได้มีโอกาส support ศิลปินที่ตนเองชื่นชอบซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่พอจะมีกำลังทรัพย์ก็เหมาโรงภาพยนตร์เพื่อที่จะเป็นการโปรโมทลูกสาวไปในตัวรวมไปถึงเป็นการช่วย support องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีความรักความศรัทธาร่วมกันมาอยู่แล้วในระดับหนึ่งและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ดึงกระแสแล้วก็ดึงความเชื่อมั่นของเจ้าภาพดึงความเชื่อมั่นของ เอฟ ซี ให้สามารถที่จะสามารถเหมารอบโรงหนังให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยกันเองที่ไม่มีกำลังทรัพย์เนี่ยให้สามารถเข้าไปชมหนังในโรงภาพยนตร์ได้อีกด้วย หากจะสรุปให้ฟังกันแบบนี้นะครับก็คือกระแสขององค์กรกระแสของวงกระแสของตัวศิลปินเองรวมไปถึงความเชื่อมั่นองค์กรตัวศิลปินเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดในการตัดสินใจจ้างการจ้างงานของเจ้าภาพที่ตัดสินใจควักเงินในกระเป๋ามากกว่าเกือบเกือบ สี่แสนบาทเนี่ยในการจองคิวไว้เพื่อที่จะ ไปทำการแสดงณที่ได้จัดสรรไว้นั่นแหละครับก็คือหากจองไว้ตั้งแต่ปีหกแปดแต่ทำการแสดงปีเจ็ดหนึ่งเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าศิลปินที่เราชื่นชอบจะอยู่กับวงสาวน้อยจะอยู่กับวงการหมอลำนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งความเชื่อมั่นนั่นแหละครับที่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนี่ยเชื่อมั่นในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหากจะจ้างเพราะน้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องมีความเชื่อมั่นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะอยู่คู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเรื่อยๆแบบนี้ก็สรุปให้ฟังกันแบบนี้ ง่ายๆเลยก็คือกระแสของอุ๋งอิ๋งดึงสาวน้อยความปังความยิ่งใหญ่ของสาวน้อยเชิดชูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ดังจนถึงทุกวันนี้มีการมีการจ้างการจ้างงานกัน อย่างเนืองแน่นจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือเกี่ยวกับหนังคายอ้อก็จะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กันฟังแบบนี้เรื่อยๆสำหรับคลิปนี้นั่นขอลาไปก่อนสวัสดีครับ